หนูมาจากที่ไหนนะ
หนูมาแต่ลาว
อ๋ออ่าครับ
แต่ละ
ผมเพิ่งตื่นครับพี่น้องครับ มีชาวบ้านประชาชนมาขอความช่วยเหลือ แต่น้องคนนี้พี่เป็นพี่น้องบ้านพี่เมืองน้องมาจากสปปลาว เป็นคนแขวง
แขวงสะหวันนะเขต
อ๋อสวรรณเขตติดกับมุกดาหารนี่เนาะอ่ามีเรื่องอย่างเขามาหาพี่จอนนี่มาถึงได้กี่โมงนี่
หนูมาถึงแปดโมง
มารถอย่างอะ
รถสายทางค่ะ
อ๋อมารถประจำทาง มาลงอุบล แล้วก็เดินทางใครแนะนำมาพวกพี่จอนนี่
แม่ คนที่บขสเพิ่นแนะนำมา
คนที่บขส
แล้วคนขับรถเพิ่นบอกให้ลงนี่มามาหาอ้ายให้อ้าย
อ๋อคนที่บขสอุบลราชธานีอุบลราชธานีแนะนำมาพวกพี่จอนนี่
ค่ะ
อ่า มีเรื่องอย่างให้อายซอยเหลือ
มีเรื่องว่าอยากให้อ้ายช่วยเหลือเอาน้องออกมาซี้นะเพิ่นกักขังหน่วงเหนี่ยว
อ๋อ น้องถูกกักขังหน่วงเหนียว
ใช่ค่ะ
อ่า ที่ไหน
อยู่ที่บ้านนาเวหมู่แปด
นาเวหมู่แปด เราติดต่อกับน้องทางไหน
ทางไลน์
ทางไลน์ คือน้องสาวเราติดต่อไปยังเราว่า
ถูกตีแล้วก็แบบกักขังหน่วงเหนี่ยวบ่ให้กลับบ้าน
ถูกตีและกักขังหน่วงเหนียวไม่กลับบ้าน ได้รับแจ้งนานยัง
สองวันแล้ว
สองวันแล้ว สองวัน น้องมาเห็นงานเมืองไทยบ่ตรงไหน
แม่นค่ะเฮ็ดงานเมืองไทยแล้วก็ทีนี้ก็มาพ้อกับผู้บ่าวเพิ่นแล้วเพิ่นก็สิมาเลี้ยงมาเกือซี้นะ
อ๋อ เจ้ามาพ่อผู้บ่าวแล้วเสียวมาเลี้ยงมะเกลือ
นะแล้วทีนี้แล้วบัดนี้บ่เป็นไปตามแล้วน้องอยากกลับบ้าน
พฤติกรรมของน้องนี่เป็นคนพูดจริงไหมหรือเป็นคนโกหก
พูดจริง
พูดจริง
ค่ะ
ปกติในรูปแบบเรื่องราวแบบนี้มันจะมีในลักษณะที่แบบว่าตัวเอาเงินพี่น้องเข้าใจบ่ให้พี่น้องโอนเงินมาให้โดยที่ว่าอ้างตนว่าถูกก่อเหตุอย่างนู้นอย่างนี้แต่หนูต้องหนูต้องประเมินก่อนว่าน้องสาวเราเนี่ยตั้งแต่คบกันมาตั้งแต่เติบโตด้วยกันมาเนี่ยเขาเป็นคนในลักษณะนี้บ่เขาคิดว่าพูดจริงเนาะเอาเป็นว่ามาถึงพี่จอนนี่แล้วพี่จอนนี่รับเรื่อง
ไม่จริง พูดจริง
และพี่จอนนี่จะดำเนินการให้เนาะในฐานะตำรวจไทยจะซอยเหลือพี่น้องทางสปปลาวนะก็อ่าไอ้เบิ่งนี่ข้อมูลการบอกพูดจาอ่าครับ ผมก็เพิ่งตื่นพอดีลูกน้องบอกว่ามีชาวบ้านคนหนึ่งว่านางถาผมตั้งแต่ยังบ่แจ้งว่าซั่นเป็นน้องสาวมาจากสปปลาวครับเพิ่นตามเมื่อกี้เพิ่งพูดคุยกัน
ตั้งแต่เมื่อวาน
ก็ว่าอ่าอนุอ่านไหนฟังไหนมันเป็นภาษาลาวเนาะอ่าเนี่ยเอาใจความสำคัญดิ
แต่ความสำคัญก็บอกว่าน้องอยู่บ่ไหวแล้วน้องอยากกลับบ้านซี้นะแล้ว
น้องอยู่น้อง
น้องว่าอยากกลับบ้านแล้วที่นี่แหละเพิ่นบ่อั่นเพิ่นบ่ให้กลับ
เอออ่าอ่า
อันนั้นแล้วก็ยึดพาสปอร์ตไว้เพิ่นบอกว่าถ้าถ้าแล้วก็บ่ให้กลับแล้วบอกว่าหนูสิเมือเอาน้องมา
อ่าแล้วมีที่อยู่ของที่เขาพักไหมรู้ไหมว่าอยู่ที่ไหน
เขาบอกว่าบ้านนาวีหมู่แปด
แล้วรู้มีชื่อไหมมีชื่อของไอ้
มีค่ะ
ไหนเออมัน
มันเขาเจ้าชื่อบุ้งชื่อบุ้งแต่แม่เพิ่นน่ะชื่อตึงบ่ซี้นะ
วะอ๋อเดี๋ยวพี่โทรเข้า เข้าเดี๋ยวพี่เอากำลังเดี๋ยวผมจะเอากำลังเข้าไปตรวจสอบให้เลยนะครับวันนี้ตอนนี้เลยนะฮะ เพื่อช่วยเหลือชาวลาว พี่น้องสปปลาวหากเป็นไปตามที่เขาแจ้งมาก็จะได้ นำตัวเธอกลับคืนสู่ครอบครัวและก็ดำเนินคดี ชายชายดังกล่าวนะครับอ่า ให้พี่น้องสปปลาวสบายใจได้เลยว่าเรื่องราวนี้มาถึงมือพี่จอนนี่แล้ว บ่ถิ่มบ่ป๋ามีแต่สิซอยเหลือ
น้อง
นะครับ
น้องก็บอกว่ากูอยากเมือกูบ่อยากอยู่แล้วสิเพิ่นว่าซี้นะว่ากูอยากเมือ
กูอยากเมื่อกูบ่อยากอยู่แล้ว
นะ
แล้วไอ้ไอ้มันสิบอกว่าเขียนชื่อชื่อหาดูดิชื่อไอ้คนนั้น
อืม นี่นะเขาบอกว่า อยู่บ้านนุ้ยหมู่แปดมาถามหาบ้านยายตึงน้องก็บอก
ไหน
นี่
อันนี้ละบ้าน อ่านว่าไงนี่
<laughs> อันนี้บอกว่า มาแต่เช้าแน่นั่งรถคิวมาลงบ้านนาเวหมู่แปดหนูก็บ่กล้าไปผู้เดียว
อืม
น้องก็อยากสิอยากกลับอยู่
อันนี้แหละหนูก็ขอเขาเลขที่บ้านแน่จำบ่ได้แม่นบ่
แม่นค่ะหนูบอกเขาเลขที่บ้านจำบ่ได้
บอกแต่ว่าบ้านได้หยังนะ
บ้านยายตึงบ่ ยายตึงนี่แหละ
แล้วโตบอกผู้ชายชื่อหยัง
ชื่อบุ้ง
ชื่อบุ้ง
เมื่อวานนี่ก็ตีน้องน้องก็โทรมาให้ใส่หนู
ให้อยู่บ่
ให้แล้วก็หนูบอกหมู่ไปเอาหมู่ไปเอาหมู่เอารถไปเอาแล้ว ขึ้นรถมาแล้วก็ขับรถปาดหน้าดึงน้อง รถเมือเลย
บ่
หนูก็บ่กล้าโทรบ่กล้าหยังหนูก็ จึงมื้อหนึ่งหนูก็ถามมาไปนอนนี่ซี้นะแล้วก็สิมาหาอ้ายหาอ้ายหาความช่วยเหลือเอาน้องออกมา
ว่าเดี๋ยวไอ้ซอยเหลือเด้ออ่า เดี๋ยวพี่ก็ต้อง คิดก่อนว่าว่า ในแนวทางกฎหมายของไทยเนี่ย ไอ้สิ บุกเอาโตเลยได้บ่ใจอ้ายนี่ อยาก คันฮู้ว่าอยู่ในบ้านอ้ายอยากเข้าไปเอาโตเลยนะ
หนูก็ว่าซั้นแหละเพราะว่าน้องก็อยากเมือแต่พาสปอร์ตเพิ่นยึดไว้แต่บ่รู้เพิ่นไปไว้ไส
ชิงตัวประกัน อ่ะ ครับขออนุญาตถ่ายคลิปเป็นหลักฐานนะครับกับอีกหนึ่งเรื่องราวณตอนเวลานี้เป็นความเดือดร้อนของเพื่อนบ้านพี่เมืองน้องพี่น้องชาวสปปลาวนะครับเดินทางมาขอความช่วยเหลือเดินทางด้วยรถสาธารณะจากประเทศลาวเลยนะครับมายังโชคดีได้มาเจอชาวบ้านที่แนะนำมาพบผม และผมก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเขาแต่เวลานี้โอเคครับผมขอยุติการถ่ายคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวจะได้ประสานงานกำลังทีมงานสืบสวนทีมงานตำรวจของผมก่อนนะครับเพื่อจะช่วยเขาและผมจะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับทราบต่อต่อไปสวัสดีครับ
เอาเอาโอเคโอเคโอเค
ตอนนี้ครับได้ประสานกำลังตำรวจสภ.พิบูลเดินทางมาถึงเลยที่เรียบร้อยเพื่อจะช่วยเหลือชาวลาว รายนี้นะครับในฐานะ ทางการไทยนะครับในฐานะตำรวจไทย ตำรวจสภ.พิบูล จะร่วมกันกับผมนะครับเพื่อจะเดินทางไปไป เดินทางเลยก่อนดีกว่าอ่า
ไปตามตาม ยังกว่าบะบุ้งสิ
แม่น
แม่น
มาถึงจอนนี่เดี๋ยวจอนนี่จัดการให้ครับไม่ต้องห่วง
กีฬาไปนั่ง
อ่า
เอาสิ หยุดต่อ
ไปไปหนูนั่งมาได้ไหมมานั่งรถได้
นั่งนั่ง
ตากล้องเดินมา
ซื้อของบักบุ้งซื้อบุ้งดิ
เดินมาก่อนถือมาก่อน ได้แล้วรถขับรถอยู่ไหนล่ะ
เมื่อกี้คุณจักบ้านบักบุ้งก่อนละเวการ บ้านอ้วนชนซื้อบุ้ง ละเวการบ่ โอ้ยคนดีวันเอากัดกัดขังไปลูกสาวเขาว่าเขามาขอความช่วยเหลือพอดี โอ้ เพราะว่าข้างนี้เขาข้างนี้เขากับโมโหกันมันจะโมโหแต่ว่าซื้อบุ้งกับ แม่แม่มันซื้อก่อนแม่มันซื้อก่อนยึดแม่มันซื้อก่อน แม่ซื้อก่อน ซื้อตึงแม่มันซื้อตึง
ไปหนูมา ได้ละเอ้คนขับรถอะไรล่ะไปขึ้นรถหนูรถขึ้นรถขับรถเตอร์
สาวสาวผม โอ้ยผมอย่างมันอย่างมันอย่างมันตื่นอ่ะนะ
นะครับก็เปิดยุทธการช่วยเหลือชาวลาวหนึ่งรายที่กำลังโดน ถูกกักขังหน่วงเหนี่ยวจากพี่สาวเดินทางมาจากสอนเขตมาขอความช่วยเหลือจากจอนนี่ผมก็ได้ประสานงานทางตำรวจพื้นที่สภ.พิบูลมังสาหารในนามตำรวจไทยเดี๋ยวเราจะช่วยชาวบ้านสุดกำลังความสามารถครับรอติดตามครับ ขับรถก็ได้ติดตามเสาหัว
บ้านหลังใด
ครับเดี๋ยวจะไปช่วย น้องสาวของ น้องที่สปป.ลาวท่านนี้นะครับ ในฐานะทางการไทยเราเต็มที่กับพี่น้องสปป.ลาวเสมอนะครับ
อืม
จอดเลย
นี่แม่แม่คน
จอดที่ล่าหน้าบ้านที่ล่า ยายสวัสดี ใช่อยู่ปะ นี่ได้บุ้ง
เอาไหมล่ะ
วันนี้เป็นยังไง
ผมบ่เฮ็ดจังไดว่า เมื่อ
เอาเอาสีน้องบุ๋มเนาะบ่บ่มีหยังดอก
ไปเอาน้องขึ้นรถไป
เชิญ นะแม่
คือสิเอาไปจังไดครับ
เออเชิญเชิญไป เดี๋ยวไปคุยกันอยู่โรงพักก่อนไปที่ตั้งนี่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะได้รับการแจ้งจากชาวบ้านของที่ว่า
มันเป็นจังไง
อ้าวนี่นะ
อยู่นี่คือบ่จักเรื่องบ่ฟังสักก่อน
ว่าเมื่อไงเมื่อผม
ว่าให้ฟัง
เออมาไปคุย
เอาสีนะแม่เด้อคือ
อ้าวบ่ให้ฟังสักก่อน
คือนายบุ๋มเนี่ยเอาเอาน้อง แกเป็นคนลาว
เออคน
พอดีเอามาบดีบดีเขาพี่น้องเขาจบมานั่งกันแล้วเมื่อวันนี้
เมื่อบ่มีเงินบ่ติดหนี้ผมผมไปเมื่อเลยผมบ่ไปเมื่อผมก็เมื่อที่ครับผมบ่ได้ว่าจังไดครับผม
เขาจะบอกง่ายก็ฟังความว่าไปอยู่
กระบวนการของเราแม่แม่เล่าไทยก็เป็นคนคือกัน
โอ้ย
เออก็แม่นอยู่ก็แม่หูจัก
เขาว่า
ผมบ่ได้กักขังจังไดผมก็มีใบผมก็มี
อยู่นี่นะ
ผมก็เมื่อยบ่ว่าเมื่อยเมื่อเออติดหนี้ผมก็เอา
เขาเขาเอาสีต่างเขาจะ
ไปแก่ครับใบนี่ก็มีครับ
แก้
ผมบ่ไป
เขาจะไปแก่ต่าง
เออเดี๋ยวฟัง
คือเขาเขาออกมาเนี่ย
เดี๋ยวฟังผมเองผมบอกเองอ่าหนูเป็นคนบอก
วันหนูจะกลับบ้านเขาบ่ให้กลับนะจ๊ะ
อ่าถูกทำลายไหมถูกทำลายไหม
ตีนะคะ
อ่าเออโอเคไปเอาขึ้นรถแยกคนก่อนเชิญผมเชิญ เออคุยดีๆเนี่ยคนบ้านเดียวกันเสื้อดิสีซอยน้ำเอออย่ามาหัวหมอน้ำกู
จะไปแก่ต่างแล้วก่อน
เออมึงตีเขา เออนี่ไงเขายืนยันอยู่นี่ เออ
รู้จักแล้วแม่บ่หูน้องเขาเนาะ แม่บ่รู้เรื่องเขา
ไปขึ้นรถ เขายืนยันอยู่เมื่อกี้ตอนหน้ามึงมาเห็นบอกมึงยังมาเถียงกูอยู่ ได้ยินอะไรยังเขายืนยันเมื่อกี้
นี่พาสปอร์ตนะคะเขา
เฮ้ยเดี๋ยวขอพาสปอร์ตพาสปอร์ตอยู่ไหน เฮ้ยพาสปอร์ตอยู่หมองไหน พาสปอร์ตอยู่ไหนมึงเอาพาสปอร์ตเขาไปไหน อยู่หมองไหนมามาเอาเฮ้ยพาเอามันมาเอา ตรวจสอบดีๆได้มันมีปืนมั้
ผมจะเป็นยาผมก็ซื้อขาผมจะมี
ใจเดี๋ยวใบนะขึ้นมาให้เขา
โอ้ย
เออครับเออ มึงเงียบไว้แล้วมึงสิดี
นี่ผมมีครบเบิด
บอกพาสปอร์ตเขามา
นี่ก็มีผมเสียเงินไปแล้วมันจะ
เออก็ใจเย็นกับเป็นจังว่าไปเว้าเออเขาเป็นผู้เสียหาย
เสียหายอย่างเขาเขาก็ไม่อยู่นี่
ยังไปบอกร้อยเพียงเพิ่นฟัง
อยู่ยัง
อ่ะ
อันนั้นจะมีจะเป็น
เฮ้ยอันนี้ถือขึ้นรถ เออไปบอก
เสียน้ำไป
ฮะ ไปนำอยู่บ่พาได้เที่ยว
ว้าวรถเขามาเอาแค่รถ กี่เขามา
รถมันเต็มหัว ไปแล้วก็ได้
ไอ้ อ่ะลงพักเลย
เอาส่งมันเลิกกันเจ้าเอาใส่เขาเขาไม่ยังลูก
ไปเข้าโรงพัก หนูถูกทำลาย
แม่นจ้ะ
<coughs> มันเห็นอย่างหนูเนี่ยมันถูกทำลายอย่างเนาะ
มันมันตีค่ะ
มันตี เป็นห้อยแขนฟกช้ำหมดเลยเนาะ มันเอาอย่างตีมันเอาอย่างตีนี่
ก็เอาพามือฟาดแล้วก็ หยุมหัว
เอามือขามือฟาดแล้วก็หยุมหัว
ค่ะ
ขามือฟาดแล้วก็หยุมหัว
พี่หนูเก่าขั้นว่าเออเบากันดีๆก็เออปล่อยกันเมื่อแล้วก็เออบ่ต้อง
อ่า
เอียงกันมาก
ออกหนีบ่ไหนบ่เฮ้ย มันคือยังเป็นถนนอยู่
หนูก็บ่อยากอิหยังเอาเรื่องอิหยังสักอย่างดอก มันก็ หนูความอดทนของหนูมันมีหลายนะ
อืม
มันก็ บ่แม่นเธอนี่เธอเดียวนะกัน
อ่ะเดี๋ยวเข้าสู่โรงพักเบื้องต้นนะครับ ทางตำรวจ ทางการไทยได้ตัว น้องเขาเข้าสู่อ้อมกอดตำรวจ โดยปลอดภัยแล้วนะครับ ก็ สบายใจได้นะครับ พี่น้องสปปลาว ตอนนี้ตำรวจไทยได้ช่วยเหลือ น้องสาวเข้าสู่อ้อมกอดของตำรวจแล้วก็เดี๋ยวจะดำเนินการตามขั้นตอนและข้อกฎหมายต่อไปนะครับ ก็จะให้ความเป็นธรรมให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับ อ่าเดี๋ยวเขาคงเอาตัวทั้งสองเข้าสู่สถานีตำรวจภูธรพิบูลมังสาหารเพื่อพูดคุย นะครับ ว่าเขาจะเอาแบบไหนกันอย่างไรนะครับ แต่เบื้องต้นเราทำในฐานะว่าเหยื่อเป็นผู้หญิงเป็นเพศหญิงนะครับ ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับ ว่าเคสนี้เป็นเกิดความเสียหายตรงที่ว่าผู้หญิงนะครับ มีญาติเดินทางมาจากถึงประเทศลาว เพื่อจะมาส่งให้ตำรวจ พาตัวออกมาเพื่อให้สู่ที่ปลอดภัย พอ ตามคลิปที่ท่านได้เห็นก็คือน้องเขาก็ถูกทำร้ายร่างกายนะครับ ก็ในส่วนของรายละเอียด ก่อนหน้าที่จะมาพบผมเป็นแบบไหนอย่างไรก็เดี๋ยวค่อยไปพูดคุยกันให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายครับอ่าบ่ต้องห้องไห้แล้วน้องเด้อ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวกลับหอดหาพ่อหาแม่เฮา อ่า ที่โตนครับสาวลาวคนหนึ่ง นะครับ ถูกทำลาย ถูกทุบถูกตีใส่มองได้แน่ถูกตี
แขนค่ะ
เออแขนฟกช้ำเบิดนะ หน้าเขาตีอยู่บ่
ตีเบิดค่ะตบตบหน้าตบหยังไส้เบิดเมื่อเช้านี่กะว่าเอื้อยสิมาหับ โทรบอกอีหยังก็มาสับขาหนูค่ะหนูก็บอก บ่ตบบ่ตี หนูบ่มีทางสู้อยู่แล้ว
อืม ถูกตบถูกตีแม่นบ่
อืมหนูเลยอดหนูก็ฟาดใส่บ่แม่นหนูตีก็ตีเขาบ่ได้อยู่แล้ว
อืม แววตาความของเอื้อยที่มีความห่วงใยต่อน้องครับ โอ้ยเนาะเอาเดี๋ยวไอ้จอนี่ซอยเหลือเด้อ อ่า ประสงค์จะกลับบ้านฝั่งลาวแม่นบ่
จ้ะ
ฮะ
จ้ะ
อ่าอ่าอ่า บ่อยู่กับเขาเลยแม่นบ่
บ่จ้ะหนูเลิกแล้วค่ะ
บ่ขึ้นฮอด บ่คืนฮอดเขาตัว
บ่บ่ค่ะ มันบ่มีความคิดฮอดแล้วมันเฮ็ดปานนี้แล้วค่ะ
ฮะ แม่นบ่ คือเขาบ่ปล่อยให้กลับเลยที่ผ่านมา ไปไสเขาก็ตามตัวตลอดแม่นบ่
ไปนำตลอดเขาย้านแต่ลักหนีค่ะ
เขาอยากได้ลักหนี อืม เอาให้เข้าใจเนาะ อ่ากฎหมายมันก็บ่ได้สามารถที่จะมาทำลายร่างกายกันได้ คนเฮา อ่า เป็นหน้าที่ของตำรวจที่ต้องช่วยเหลือนะครับ อ่า เดี๋ยวพาน้องเขา อ่า ไป ลงประจำวันไปพบร้อยเวร นะครับ ที่สภ.พิบูลแล้วก็จะผมก็จะส่งน้องเขากลับสปป.ลาวครับ กสิโตนเอ้ยเอา อ่ะน้องมา
มันสิอ่านให้เบิ่งให้เธอฟังว่าเธอสิหยังอีกบ่ถ้าเธออยากให้ลงหยังหยังอะนะ
อ่ะ อ่ะนี่คือขั้นตอน
เออ
ในคือเคสนี้หนูไม่ประสงค์ดำเนินคดี
อืม
แต่จะให้
อืม
ให้
จบกันแบบด้วยดีค่ะ
อืม
จบกันแบบด้วยดีแยกย้ายกันเนาะ
อืม
โดยที่ไม่
บ่มีเรื่องต่อกันค่ะ
ไม่มีเรื่องต่อกันไม่ให้ทางฝ่ายผู้ชายมาคุกคาม
อืม
ก็ยังคงไว้ซึ่งความรักในอดีตที่มีต่อกันแต่ให้บ่ให้มีเรื่องมีราวกันต่อจากนี้
อืม
ค่ะมันมีคดีหยัง
เนาะ
อืม
คือว่าจบอยู่นี่ก็จบอยู่นี่
อ่า จบอยู่นี่ก็จบตัวนี้ครับ
อีกอีกอีกอย่างหนึ่งถ้าความผิดที่เฮาสิมาแจ้งมันเป็นความผิดอ่ามันก็ยอมความกันได้เนาะ
แมน
เออ
อ่า
อ่ะเดี๋ยวผู้กองสิอ่านให้ฟังเด้อที่เด้อ อ่ะ บันทึกการตกลงก่อนการดำเนินคดีที่สภ.พิบูลมังสาหารวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ร้อยตำรวจเอกสำราญจารุแพทย์รองสารวัตรสอบสวนสภ.พิบูลมังสาหาร แจ้งว่าวันนี้ วันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ตุลา สองห้าหกเจ็ด เวลา เอา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเนาะ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ใส่แบบนี้หน่อย ได้มีคู่กรณีประกอบด้วยหนึ่งนายสังคมทองรองอายุ สี่สิบสาม ปีที่อยู่ หกสิบเอ็ด หมู่ที่ เจ็ด ตำบลละเวอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีสองมิตรชิดอะไร
มิสซิสจินตลา
เออจินตลาอันนี้นามสกุลอะไร
อ่าอ่าอ่า กายสิน
เอออายุอายุเออยี่สิบสี่ปีสปปลาว
กายสินอายุยี่สิบปีสัญ ลาว
มาพบพนักงานสอบสวนเพื่อให้ทำบันทึกเจรจาตกลงกันก่อนการดำเนินคดีกรณีที่นายสังคมได้อยู่กินฉันสามีภรรยาโดยไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับ กับกับเราเด้อตามตัวนี้นะมาได้ประมาณสามปีใช่ไหม
อ่า
มิตรชิดเนี่ยก็ขอแยกทางกับนายสังคม และไม่ขอยุ่งเกี่ยวกันกับนายสังคมอีกต่อไป โดยที่นะนายสังคมก็ยินยอมตามที่มิตรชิดเราเนี่ยเรียกร้องและหากนายสังคมยังไปคุกคามมิตรชิด ของเราอีก เราก็จะดำเนินคดีกับนายสังคมตามกฎหมายต่อไป
อืม
มีอะไรให้ อีกบ่เพิ่มเติมอีกบ่
แค่นี้เหรอ
แค่นี้เนาะอ่า
แค่นี้บ่ อ่าได้แล้วขอพูดอะไรแน่ว่าที่ในส่วนบาที่เฮาบัตรคุยเราบ่ที่ว่าบัญชีเขานะบัญชีตอนต้นบ่
อ่า
บอหนูอันนั้นแหละค่ะเขาเอาไปแล้วค่ะ
อะ บ่เอาเรียบร้อยกันเนาะอ่าถ้าเรียบร้อยพี่ก็สิ
เอาไปแล้วครับ
ปิ่นออกให้เส้นแค่นี้ลงบันทึกประจำวันนะ
อ่าโอเคเนาะก็เอาเป็นว่า
เออเออ
ไม่ประสงค์ดำเนินคดีนะครับแต่แต่ห้ามยุ่งเกี่ยวกันต่อจากนี้อีกต่อไปทางฝ่ายหญิงโอเคในตามข้อตกลงนี้ฝ่ายชายโอเคป่ะครับโอเคอ่า
อืม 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 โอเค อ่ะ
อ่าครับทุกอย่างโอเคยังหลงเหลือไว้ซึ่งความรักที่เคยมีให้กัน
อืม อืม
บอเรื่องกันยุติกันอยู่ที่ตั้งโรงพักพิบูลผู้หญิงเดินทางกลับลาวผู้ชายก็ใช้ชีวิตต่อไปต่างคนต่างใช้ชีวิตถือว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเมืองไทยสภ.พิบูลมังสาหาร ได้ร่วม ให้ทุกอย่างบรรลุความตั้งใจของทั้งสองฝ่ายน้องนุ่งเอื่อยซ่าเอื่อยเขากะได้พาน้องสาวกลับเมืองลาวนะครับเนาะเอาตามนี้แหละครับเดี๋ยวไปจวดต่อจวด จวดต่อ
เดี๋ยวผมเอาไปเอง
ไป อ่าพี่จอนนี่มาส่ง อ่าครับได้ทำหน้าที่ของตัวแทนทางการไทยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่าได้ทำหน้าที่ของตำรวจไทยดูแลความปลอดภัยน้องเดี๋ยวส่งรถส่งน้องทั้งสองสาว อ่าขึ้น
ขอบคุณค่ะ
เดินทางกลับสปป.ลาวกลับมุกดาหารข้ามไปสวรรณเขตเนาะ มีเบอร์พี่เรียบร้อย
ค่ะค่ะ
ถ้าเขามีหยังจังไหนก็ติดต่อพี่นะในข้อตกลงคือขันเขาคุกคามก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปเนาะ
ขอบคุณค่ะ
บ่ต้องกังวล
จ้ะ
นะเดินทางกลับบ้านโดยสบายใจ เดินทางปลอดภัยโชคดีนะน้องเด้อโชคดีได้ทำหน้าที่ของตำรวจไทยเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านสปป.ลาวส่งเขาขึ้นรถ
ค่ะ
เดินทางกลับครับสวัสดีครับ